สวัสดีค่ะ พยายามเรียก energy กันอยู่นะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ topic ที่เรามาคุยกันก็คือ 10 ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างการแปลงเพศแบบ PPV แล้วก็แบบ graft นะคะ เราก็ list มาทั้งหมด 10 ข้อนะคะโอเคเดี๋ยวเราแบบว่ามีคำถามมาด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะเปเปอร์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ19 ปีค่ะ
19 ปีแต่แปลงเพศแล้วนะเว้ย
เออ แหมเราอะเหมือนกันแหละ
โอเคสตังแบงค์นะคะ อายุ 22 นะคะ ซึ่งเราแปลงเพศตอนอายุ 20 เพราะว่าต้องเขาเรียกนะครบบรรลุนิติภาวะ
นี่แปลงตอน18
เพราะว่ามีพ่อแม่เซ็น
ใช่
ให้ใช่ไหมโอเค ก็จะแบบสามารถขอ
แต่ว่าจะแก้นี่
ใช่
ตลอด
เดี๋ยวมาเมาส์กันว่าทำไมเราถึงอยากแก้แบบตอนท้ายคลิปเนาะของเราอะทำแบบ graft นะคะ ซึ่งแบบ graft เนี่ยเดี๋ยวเราเอาวิดีโอแปะไว้ให้นะคะ ในเรื่องของคุณหมอถ้าใครอยากไปฟังแบบคุณหมออธิบายแบบชัดเจนเนาะมันคือการใช้อวัยวะเก่าของเรามาแบบเป็นการดัดแปลงนะคะ ทุกคนก็จะไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งภายนอกและภายในเนี่ยใช้อวัยวะเก่าของเราที่เป็นน้องเรียกว่าน้องอะไรเดียว
น้องฉาง
โอเคน้องจ๋าของเรานะคะมาทำเป็นน้องหอย น่ารักปะ น้องสัตว์น้องเนี่ย
น่ารัก
น้องหอยก็คือยังใช้แบบว่าอวัยวะเดิมเนาะแล้วก็จะเป็นแบบผิวหนังเรียบๆนะคะ ลักษณะภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้อแตกต่างในส่วนของเปเปอร์
ของ Apple นะคะก็จะเป็นแบบ SRS 2บวก PPV ก็คือจะเป็นเหมือนกันแล้วแหละช่วงแรกประมาณ3นิ้วแรกก็จะเป็น
กราฟ
ใช่ก็จะเป็น graft แล้วก็เย็บแล้วก็ต่อด้วยผนังช่องท้องก็จะแบบว่าเพิ่มความลึกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม texture เพิ่มน้ำหล่อลื่นแบบนี้
แล้วก็ทำกับคุณหมอท่านไหน อย่างเช่นของเราก็คือทำกับคุณหมอเชษฐวุฒิ
เชษฐวุฒิหรือเชษฐวุฒิ
เชษฐวุฒิ <laughs> อ่านภาษาไทยแย่มากเลยอะคุณหมอเชษฐวุฒิ
คอมพิวเตอร์ก็บอกกมลนะคะโรงพยาบาลกมล
โรงพยาบาลกมลในข้อที่3นะคะ ราคาเท่าไหร่
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ600,000
เป๊ะหรือว่ามี
บาทค่าผ่าตัด600,000 บาทแล้วก็รวมแห้งโมแต่ว่าก็ไม่ได้รวมค่าแบบจิปาถะหลังจากนั้นแบบพวกน้ำเกลือถุงยางอะไรแบบเนี้ยใช่
เหมือนกันนะคะของเราก็คือ 296,000 บาทนะคะ มาถึงข้อที่4นะคะทุกคนในเรื่องของการผ่าตัดกี่ชั่วโมง
ตอนนั้นพี่แบงก์ก็อยู่ใช่ไหมเธอแบบว่าไปเฝ้าเราก่อนเข้าห้องผ่าตัดเข้าตอนกี่โมงวะ
ว่าฉันกลับก่อนไง
เอ๊ะ
<laughs> เช้าอะ
เที่ยงเหรอ
เราเข้าช่วงเช้านะเธอเข้าช่วงเช้าสิ
ไม่เกินบ่ายสองอะแต่ออกมาประมาณ3 ทุ่มประมาณ6 ชั่วโมงแหละ
ลืมระยะเวลาในการผ่าตัดอะ
เห็นว่า ลืมเหมือนกัน
แต่อยู่ในคลิปมีใช่ปะ
ม
งั้นีฝากเอามาบอกด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแปะระยะเวลาให้นะคะโอเคมีแผลกี่ที่
ใช่ 3 จุด
ตรงไหนบ้าง
โชว์ได้นะ แต่ว่าแผลตรงซีมีอะไม่มี ก็จะเป็นแผลแบบเนี้ย
อันนี้คือแผลเอาเยื่อบุใช่ปะ
ใช่ก็จะเปิดตรงนี้แล้วก็เนี่ยข้างล่างจะเป็น3 1 2 3ตรงนี้ ใช่ก็จะเป็นแบบเหมือนส่องกล้องเหมือนเขาจะกรีดนิดเดียวแล้วก็เอากล้องส่องแต่ไม่รู้เขาเอาออกมายังไงนะงงเหมือนกัน
อ่า เราต้องสะเดือมีแผลปะ
ก็มีแต่ว่าตอนนี้มันก็หายแล้วอะ
ในส่วนของเราก็คือมีแผลแค่ตรงจิมิแต่เป็นแผลแบบกรีดยาวเลยอะ
เป็นสองข้างใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นแผลแบบกรีดแบบเราก็ไม่สามารถที่จะเอารูปแปะได้อะแต่ว่าแนะนำว่าไปดูวิดีโอที่เราจะแปะเป็นของคุณหมอจุฬาเขาแบบบอกหมดเลย
ไปดูใน เว็บต่างๆก็ได้ในการแปลงเพศเขาจะเป็นรูปรีวิวก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
อ่า อ๋อเออจริงด้วยสมมติไม่ได้ส่องกล้องแต่เป็นลำไส้มันจะกรีดยาว
ก็จะกรีด7 เซน
ก็จะยาวมาก
เหมือนคลอดลูกหนึ่งคน
ก็เหมือนแบบ feel ชะนีคลอดลูกนะคะ
ใช่
ข้อที่6นะคะก็คือความรู้สึกหลังผ่าตัด
จำได้ว่าตอนนั้นเราพูดว่าเจ็บมากเจ็บมากใช่ป่ะ
บ่นทุกวัน <laughs> เนี่ยเอ้ยไม่อยากแปลงเพศละ
เออ คือแบบ ตอนนั้นเราบ่นกับพี่แบงค์บ่อยมากว่าโอ๊ยอีโรค่เจ็บมากเจ็บที่หายเลยเหี้ยเลย
ใช เออ
แต่หมายถึงว่าย้อนเวลากลับไปก็แปลงมันก็แปลงแต่ว่ามันก็เจ็บแต่มันเจ็บบวกทรมานมันเลยบวกเป็นเจ็บมากๆอ่ะเข้าใจ feel ป่ะคือ
มันเบื่อด้วยปะ
ใช่แล้วมันก็แบบต้องนอนดูเพดานทุกวันอยู่บนเตียงลุกไม่ได้แบบ4
อืม
วันอะไรแบบเนี้ยคือตื่นมาจำได้ว่าหน่วงเหมือนมีคนมาดึงแบบดึงจู่ลงอ่ะ
อืม
เอ
<laughs> เออเออเออ
อ ดึงลงไว้อะไรแบบเนี้ยแต่มันหายไปแล้วนะความรู้สึกแบบ
รู้สึกว่ามันหน่วงมันแล้วมันปวดปะ
มันตึง ไม่ปวด
เอาจริงอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันเหมือนมัน
เมื่อยเหรอ
เมื่อยตรงเนี้ย
อ่าอ่า
มันไม่ถึงขั้นแสบแล้วก็ไม่ถึงขั้นเจ็บอ่ะเข้าใจป่ะแต่มันแบบเมื่อยเมื่อยวูบวาบวูบวาบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม มาถึงในเรื่องของความเจ็บปวดของเรากันบ้างนะคะซึ่งเราทำแบบ Graft แผลก็จะเยอะแต่เรารู้สึกว่าแม่งทรมานด้วยแล้วก็ปวดแบบปวดอ่ะฉันปวดต้องแบบกินยาตลอดเวลาเลยอ่ะกินแล้วก็ฉีดแล้วก็กินแล้วก็ฉีดของเราอ่ะทั้งปวดหลังด้วยแล้วก็บล็อกหลังด้วยจำได้เลยว่ามีบล็อกหลัง
คลอดลูกปะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยของกูดูที่ใหญ่ละกันมากเลย
เออบล็อกหลังเลยนะเว้ย
แล้วก็เจ็บข้างล่างด้วยปวดแล้วก็มีแสบช่วงแรก
บล็อกหลังคือเขาต้องจิ้มยาชาเข้าไปเหรอ
เหมือนเป็นเส้นเลยแล้วนี่ก็มียาที่ติดตรงหน้าอกตรงนี้แล้วก็เป็นยาแล้วก็เส้นอยู่ตลอดเวลา
เวอร์ว่ะ
จริงแล้วฉันก็มียาตรงนี้ตลอดแล้วมันปวดเว้ยมันปวดแบบปวดจริงปวดแบบปวดในที่นี้คือปวดหน่วงอะอย่างที่บอกแต่หมายถึงว่าไม่ได้ปวดแบบอ๋อจะตายเหมือนแบบจะขาดใจแต่ว่าไม่ใช่มันคือแบบหน่วงด้วยรำคาญด้วย
ยิ่งใหญ่อ่ะ ก็คือทนได้มันหงุดหงิดด้วยแหละว่าแบบเราเคยทำอะไรได้แต่แบบ 7วันนั้นเราทำ
พลิกตัวไม่ได้ด้วย
โอ้นอนอย่างนี้เลย
ใช่ต้องนอนเหมือนนักเหมือนขอนไม้อะทุกคนนอนแบบตัวนิ่งๆอะแล้วแบบ
อย่างนี้เลย ใช่
แล้วของเธอพยาบาลดูแลหรือว่ายังไง
ดูแลตลอดก็คือกดเรียกเขาได้อะไรแบบนี้แต่เราก็
แล้วเช็ดตัวปะ
เช็ดแต่เราก็ไม่ได้แบบอยากกดเรียกเขามากกลัวเขารำคาญเหมือนกันเนาะเกรงใจเขาอะ
เออ แต่ว่าของเราอ่ะก็จะมีแบบว่าช่วงแรกแบบยังเช็ดตัวไม่ได้ก็จะเป็นถัดไปก็พลิกตัวเธอได้พลิกปะวันหนึ่งเอาเหรอของฉันจะพลิกทุกวัน
ไม่ได้ ไม่ได้พลิกไปเลยจนกว่าจะลุกอะหยอก
จริง <laughs> ของเราอ่ะมีพลิกตัวต้องพลิกตัวทุกวัน
คือเราไม่กล้าพลิกด้วยแหละเพราะว่าหมายถึงแผลมัน
แต่เลือดออกนะพลิกเสร็จเอาเลือดออก
หรอ ออกตรงไหน
ก็ออกตรงแผลแหละ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เปื้อน
เพราะว่าแผลมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะคือถ้าเราพลิกอะเราต้องเอาหมอนอีกอันหนึ่งอะมาลองไว้ตรงนี้เพราะว่าเราติดหมอนข้างแล้วถ้าเราพลิกนอนพลิกอะเราต้องกอดหมอนข้างแบบนี้
อืมอืมอืม ใช่ อืม ใช่
เราก็เลยไม่พลิกดีกว่า
อ๋อก็เลยไม่พลิกใช่ไหมแต่เนี้ยหมอกลัวแบบเป็นแผลกดทับตรงก้นไงก็เลยให้ชี้
ใช่ตอนนอน ใช่โอ๊ยแต่นี่ก็เป็นจำได้ป่ะที่มันลอกแล้วอะ
อ๋อเออเออที่มันจะเป็นตรงนี้เป็นดำๆนิดนึง
ใช่แดงแดงแล้วอะแดงแดงแล้วอะกำลังจะแบบเป็นแผลแล้วแต่ว่าทายาทันก็ไม่ได้เป็น
<laughs> กำลังจะ เฮ้ยแต่ของเธอแค่4 วันเหรอ
4 วันในการนอนเฉยๆ คือแบบเดินได้ปกติแบบตรงๆเลยคือเดือนกว่าเลยนะ เพราะว่าเราตัวเล็กเราก็รู้สึกว่าเลือดน้อยจนต้องไปซื้อไอยานั้นอะยาเพิ่มเลือดยาจีนมากิน
อ่าอ่าอ่ามาม่าบอกว่าเธอเหมือนจะเป็นลมบ่อยใช่ป่ะอืม
ใช่เพราะว่าเราเดินได้ยังไม่ปกติ คือแบบบางคนเขาก็บอกว่า เอ้ยแบบ วันที่7แบบเดินแทบจะวิ่งได้แล้วแบบไม่ คือเราต้องเดินห่างขาแบบว่า มันเหมือนแบบมันไม่กล้าหุบขา แล้วเดินเยอะก็เลือดออกด้วยเนาะช่วงแรก
อ่าใช่นี่เป็นแปลงเสร็จประมาณเดือนหนึ่งมั้งแล้วก็ต้องกลับไปเรียนก็คือตอนนั้นอ่ะก็นั่งเครื่องบินนะแต่พอไปถึงที่สนามบินมันต้องต่อรถตู้ใช่ป่ะแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะเลือดไหลออกเต็มชักโครกเลยอะ
โอ้ยนี่ไม่ขนาดนั้น
เยี่ยมัน
นี่แค่แบบ
<laughs> เออตกใจมาก
นี่ใส่ผ้าอนามัยไง
คือตั้งแต่ผ่ามาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบยัง
อย่าง
เฮ้ยทำไมดีจังอ่ะนี่เป็นบ่อยแต่ว่าเนี่ยเคยหนักสุดจนต้องไปโรงพยาบาลเมื่อปีที่แล้ว
จริงเหรอเป็นกระเพาะเลยเหรอ
เป็นปีที่ กระเพาะปัสสาวะอักเสบมันเกิดจากเชื้ออีโคไลที่บางครั้งเราซับไม่สะอาดไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าต้องไปฉีดยาแก้ปวดเพราะนอนไม่ได้ปวดมากก็ต้องระวังนะคะใครแปลงเพศมาแล้วหรือว่าเป็นผู้หญิงอ่ะคือท่อปัสสาวะมันจะสั้นกว่าผู้ชายแล้วโอกาสการติดเชื้อมันจะง่าย
แล้วมันจะฉี่แล้วเลือดออกไง พูดถึงฉี่แล้วเลือดออก ขอเล่าอะไรนิดนึงได้ปะ
อ่าได้
ตอนที่เขาถอดสายฉี่อะเลือดออกมาตอนฉี่ออกมา
ฉันจำไม่ได้แล้วว่า
ฉันเลือดออกแบบพอถอดปุ๊บฉันก็เป่งใช่ปะแล้วมันไม่เป็นสีฉี่เลยมันเป็นสีเลือดอะเออแล้วมันเป็นสีแดงหมดเลยแดงเข้มๆอะแล้วกูแบบหน้ากูอยู่อย่างเงี้ย
สีแดงใช่ไหม
แล้วมองชักโครกอย่างเงี้ยแล้วพยาบาลคือหายไปแล้วแบบพยายามฉี่เลยนะคะ
อืม แล้วเราตกใจไงมันน่ากลัว
ตกใจเข้าใจคนเป็นเมนแล้วอี
มันน่ากลัวเราไม่ชินแกมันเป็น
งงไปเลยอะ
feel ที่น่ากลัวมากเลยนะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยกูจะเป็นอะไรมากกว่าเดิมไหมคิดซะว่าแบบ
เออแล้วทั้งกลิ่นทั้งเลือดกลิ่นก็แบบโอ้โหสลัด
เออ แล้วมันจะหยุดไหลไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือในหัวมันตีกันไปหมด
เออสลัดถั่วงาแล้วแบบเลือดก็แบบโอ้โหเยอะแล้วไม่ใช่เลือดแบบสีแดงแบบใสๆผสมฉี่เป็นเลือดแบบเลือดอ่ะ
อืม เลือด
ก็ไม่กล้าฉี่แรงเลย
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเลย
ทุกวันนี้เลยเข้าห้องน้ำนานที่บ่ายก็ค่อยๆฉี่แล้วกัน <laughs> นี่เนาะ
<laughs> มาถึงข้อที่7นะคะในเรื่องของวิธีการดูแลแผลหลังผ่าตัด
ช่วงแรกของเปอร์ก็ไปโรงพยาบาลประมาณเปลี่ยนแท่งโมไซค์ที่3อ่ะก็ไปโรงพยาบาลทุกวันจนถึงตอนนั้นอ่ะแบบ3
ไม่เราทำ อ๋อไปทุกวันจากบ้านมาสองอะนะ
อาทิตย์แล้วก็ไปทุกวันเลย อืม อืม
พี่
กูกลัวมากกลัวแบบอ๋อแล้วเปเปอร์นอนโรงพยาบาล8 วันเนี่ยแบบเพิ่มคืนนึงเพราะว่า
อืม
เรารู้สึกว่าเรายังเดินได้ไม่ค่อยดีเรารู้ตัวเองว่าแบบพรุ่งนี้มันอาจจะต้องดีกว่านี้เพราะเรากำลังจะดีขึ้นแต่วันนี้ถ้าเราออกจากโรงพยาบาลอ่ะเราไม่น่าไหว
อืม อืม อืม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 
เข้าใจป่ะแบบการที่เราจะเดินออกลงไปข้างล่างโรงพยาบาลอ่ะมันเหนื่อยมากเลยนะมึงในการแบบเพิ่งแปลงเพศเราเดินเยอะอ่ะ
เรากลัวเป็นลมด้วยกลัวทุกอย่างอะเนาะ
ใช่เราก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเราก็เลยนอนอีกคืนนึงพอตื่นมาอีกคืนนึงก็โอเค
รู้สึกดีขึ้นแต่ว่าของเนี้ยจะเป็น
ใช่แต่
feel ที่เราอยู่ใกล้โรงพยาบาลอยู่แล้วก็คือมีพยาบาลมาดูแล
ดี
service ของอันเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของมีพยาบาลมาดูแล
แต่บ้านกูอะพระรามสองลาดพร้าวอะ
อืม <laughs> ไม่แล้วคือนั่งรถอะมันเจ็บมากกว่าเดิมอีกปะนั่งรถไป
ใช่แต่ต้องมาแรกแล้ว
แล้วถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดแนะนำให้ไปแบบเช่าโรงแรมใกล้ๆได้ปะ
ได้ก็ไปนอนโรงแรมแถวนั้นแหละอย่าแบบว่าคิดว่าตัวเองหายแล้วอะตอนแรกเราคิดว่าแบบ2
อืม
อาทิตย์ก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
เออนี่เธอบอกว่า
เพราะว่านี่ทำนมแล้วก็ไม่เจ็บเลยไงตอนทำนมก็แบบอีดอกกูเดินได้ตั้งแต่วันแรกอะไรแบบเนี้ยกูแบบเข้าห้องน้ำเองช่วยอะไรตัวเองได้หมดเลยแต่ว่าแบบพอแปลงเพศแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะ
อืม มันยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะความเหนื่อยความแบบเพลียทุกอย่าง
การเหนื่อยนี่คือที่หนึ่งนะช่วงแรกอะที่หนึ่งเลย
มันจะเป็นลมมันจะแบบโอ้ยเดินก็ไม่ไหวแบบเวียนหัวโน่นนี่นั่น
เราเหมือนคนตอแหลอะ
<laughs> แต่ช่วงนี้ก็มีการ dilation ใช่ปะ
ก็ direction แต่ว่า
ทวนปะ
เกือบ
<laughs>
แต่ว่าก็จะไม่ให้เกินวันหนึ่งอะสมมติวันนี้แบบไม่มี
อ่า
feel จริงๆก็จะหยุดไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องแยงคือจะไม่ได้แบบถึง2
อืม
วันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวด้วย
ไม่งั้นมันแน่นมากนะถ้าใครมีเวลาดีกว่าแล้วใครไม่หมด feel ก็ทำตามหมอก็
มึงมันทำอะไรไม่ได้หรอก6
มัน
เดือนอะเราก็มีงานมีการนะแม่ ขยับเข้ามานิดนึง
<laughs> แล้วก็ไปเรียนอ่ะให้กูแบบว่าคุณอาจารย์คะพักเที่ยงอย่างโมมันไม่ได้
นี่ก็ drop เรียนเหมือนกันเลยทุกคนแยงโมอ่ะตัดไปเลยนะ2
อ่ะ
ชั่วโมง
จริงอ่ะเล่าซิว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
ส มมุติเราแยงชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็ตีไปเลยว่าเราต้องมีเวลาสัก2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมง
ใช่
ในการที่เราจะเอา อุปกรณ์มาล้างเสร็จปุ๊บเตรียมน้ำเกลือใส่เบตาดี
อ่า อ่าถูกต้อง
นปูผ้า ส่วนล้าง
อืม
เสร็จแยงโมไม่ใช่แบบถอดกางเกงแล้วหยิบโมแล้วสวบเข้าไปเลยอ่ะคือมันแบบ
ไม่ใช่แบบตามหนังที่
ไม่
ไม่คนละอย่างเลยแม่งต้องเตรียมที่นอนต้องเตรียมทุกอย่างอลังการมาก
ใช่ มันนั่งไม่ได้จริงนะอีดอกนั่งแบบนั้นนะกลัวคือ
นั่งไม่ได้ลองทำยังได้แค่ครึ่งเราลองนั่งจากชักโครกมาครึ่ง
พยายามจะลองแต่เรากลัวแบบแท็กโมมันตกซ่วมก็เลยไม่ทำละ
เอออันนี้ก็อีกเรื่องนึงสกปรกนะ
<laughs> แต่ไม่ควรทำในห้องน้ำนะเว้ย
เดี๋ยวติดเชื้อเราว่าแบบพวกอีโบอะ
มันจะเป็นลม
<laughs>
ปิดห้องน้ำไม่เป็นลมเหรออึดอาจจะตายห่าอีดอกกูเป็นลมตายก่อนแต่ก่อนเราชอบแบบอยู่ในห้องน้ำนานใช่ป่ะตอนอาบน้ำอ่ะอยู่ไปเลย2
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง อ่ะ
ชั่วโมงก่อนแปลงเพศอ่ะอาบน้ำเต้นร้องเพลงอยู่นั่นแหละอีดอกเหมือนสิ่งอยู่ในห้องน้ำโหพอกูกลับมาทำตอนแปลงเพศคือแบบพอเริ่มหายไงก็เริ่มแบบกลับมาเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำไงล่ะ
อืม <laughs> กลับ
แล้วยังไงกูจะเป็นลมออกมาจากห้องน้ำกูอีกแล้ว มาไม่ไหวแล้วเหงื่อออกเห
แกต้องอาบน้ำเปิดประตู
มือนซาวน่าเออมันต้องเปิดประตูแล้วชอบเปิดปิดประตูเพราะว่าเดี๋ยวมาแบบว่าเสียงดังไงนึกออกว่าออกมาอย่างเงี้ยมาว่าโอ๊ยทำไมเหงื่อแตกจังเลยคือเช็ดตัวแล้วนะแต่แบบมันอบอะพอกำลังเช็ดตัวในห้องน้ำ
แกต้องอาบน้ำเปิดประตู อ๋อ อืม เพราะเป็นคนอาบน้ำอุ่นด้วยปะอ๋อ
ก็ด้วย ใช่อาบน้ำอุ่นตอนแรกแล้วก็แบบปิดท้ายด้วยน้ำเย็น เพื่อที่จะให้ผิวด
อืม ทำเหมือนกันีเลย
แต่เรามีผลิตภัณฑ์อะไรล่ะ
<laughs> เออสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของ <laughs> เดี๋ยวคำถามทิ้งท้ายเราจะมี
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ขั้นๆไว้ก่อนละกันเออ
โอเคในส่วนของการทำความสะอาดในเรื่องของการอาบน้ำนะคะก็คือเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะจ๊ะทุกคนเราขอหยิบให้มันถูกก่อน
อะไรอ่ะ
ตัวนี้นะคะคือ Q Paste นะคะ
<laughs>
มันเป็น shower gel แล้วก็อันนี้มันมีหลากหลายกลิ่นให้เลือกมากๆนะคะเดี๋ยวจะเอากลิ่นขึ้นให้ดูนะคะ
เยอะมากจริง
ใช่แต่ว่าคือสำหรับของตัวนี่เลือกเป็น watermelon ก็คือแตงโมเป็นกลิ่นที่ชอบเนาะแล้วก็ของเปเปอร์เป็นกลิ่นอะไร
ของนี่เป็นกลิ่น Apple Mandarin
ก็จะเป็นแอปเปิล
อันนี้ Body Gel อันนี้เป็น
บวกส้ม
Shower Gel
นี่นะคะทุกคนจะบอกว่าตัวเนี้ยอันเนี้ยเราได้มาแล้วก็เราก็คิดในใจว่าเฮ้ยแม่งมันจะดีจริงไหมเพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวแห้งมากปกติเราจะแบบอาบน้ำที่มันเป็น
แต่หอม
shower oil ใช่ปะที่เราบอกทุกครั้งว่าเอ้ยพี่แม่งเป็นคนที่ผิวแห้งมากแต่ตัวเนี้ยเขาเคลมมาว่าในเรื่องของแบบล้างแล้วผิวไม่แห้งตึงตอนแรกก็มีความคิดว่าแม่งจะจริงไหมเพราะว่าราคามันไม่ได้แพงอะทุกคนคืออันเนี้ย 490 มิลลิลิตรเยอะมากๆแล้วแค่199
เท่าไหร่
บาทโดยที่ซื้อเห็นโปรใช่199แล้วก็ซื้อเป็นโปรด้วยนะ1แถม1แบบในบัตร
199เลยเหรอ ขวดละ 99ทุกคน
ถูกมากใช่แล้วเราก็เลยคิดว่า
โหได้ยังไงขาดทุนหรือเปล่า
จริงแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันดีจริงหรือเปล่าแล้วเราก็ลองใช้แล้วเราก็โอเคคือหลังจากใช้ปุ๊บอะผิวมันไม่ได้แห้งมากแล้วก็มันก็ไม่ได้ลื่นจนเกินไปอะเข้าใจไหมมันเป็นแบบความรู้สึกที่สะอาดแต่มันไม่ได้แห้งจนเอียนแล้วก็ผิวดีทีนี้เราก็เลยมาดูว่ามันมีสารอะไรเนาะใช้ความรู้
อ่า
อยากอวดความรู้
เราเรียนวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
โชว์เขาหน่อยก็คือเรามาดูนะคะก็คือเขาเป็น cocamidopropyl betaine ซึ่งสารตัวนี้มันเป็นสารทำความสะอาดที่ mild ต่อผิวมากๆคือถ้าสมมติสูตรไหนจะใช้คือแบบว่าอุ้ยต้องการแบบ mild ยังไงก็ต้องใช้สารนี้แล้วแม่งเป็นสารที่แบบ primary surfactant หมายถึงว่าเป็นสารแรกๆคือเขาไม่มีพวกแบบ SLS เนี่ยเห็นไหม SLES เลยก็คือ
คืออะไรอ่ะ
พวกนี้มันคือสารทำความสะอาดเหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำที่เวลาเราใช้แล้วมันเอียดอะแห้งผิวแห้งผิวตึงไปเลย
อ่า อืม ไม่ชอบเลยแบบนั้นอ่ะ
อันนี้คือเขาตัดออกไปเลยทั้งสองตัวเลยนะแต่ว่าข้อดีคือถ้ามีตัวนี้มันถูกต
อืม อื้
นทุนมันถูกมาก
ม แต่นี้ยังไม่ถูกอีกเหรอ
<laughs> แต่ว่าเขาใช้ตัวนี้มาจริงๆต้นทุนตัวเนี้ยที่เราบอกว่ามันไมล์ต่อผิวต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงนะ
อืม
เขาถือว่าเขาใช้สารที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็ดีจริงด้วยนะแล้วก็สารตัวนี้มันเป็นสารที่ได้มาจากพวกตระกูลพืชอะมะพร้าวอะไรเงี้ยซึ่งไมล์ต่อผิวแล้วก็ดีมากๆเขายังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคนเขามี
อืม
hyaluronic acid นะคะแล้วก็
อ่ะอันนี้ดี
ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้นแล้วก็เราก็เลยไปเปิดเจอมันเป็นสารตัวหนึ่งที่ประมาณว่าเขาใช้ในเรื่องของฟังก์ชันแบบอาบน้ำไปปุ๊บอะพอเราล้างออกอะมันจะเป็นฟิล์มเคลือบผิว
ใช่
ก็เลยทำให้ผิวไม่แห้งจนเกินไปด้วยก็ดีมากๆเลย
อืม อุ๊ยเออเลิศ
แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์ด้วยอันนี้ก็เป็นบำรุงผิวยังไม่หมดแค่นั้นมันดีมาก
มันเยอะมากนะ
<laughs> ยังไม่หมดเยอะเยอะจริงๆอ่ะอย่างเช่นสูตรนี้มันดังในเรื่องของเมลอนใช่ไหมก็คือ watermelon ก็คือแตงโมเนาะก็จะมีสารสกัดจากแตงโมมาด้วยสารสกัดจากพวกตระกูลแบบกุหลาบอย่างเงี้ยมาด้วยแล้วก็มีพวกตระกูลผลไม้นี่อันนี้มีแอปเปิลมาด้วยนะคะสูตรนี้มันจะคล้าย base มันจะคล้ายๆกันเลยก็คือใช้สารตัวนี้เหมือนกันเห็นปะก็จะเป็นสารที่ไมต่อผิวเห็นไหมก็จะมีพวกเลมอนตระกูลเลมอนเนี่ยที่มันเป็นส้มแล้วก็มีแอปเปิล
อืม อ่าดูดูดู อ่า อ่าอ่า อ่าก็ทำให้ผิวก็จะใสไหม
ใช่บำรุงผิวด้วยแล้วก็
อันนี้หอมเป็นแบบ fruity fruity แล้วก็บอกเลยว่าใครอยากตัวหอมอ่ะคือสมมติใช้ shower gel มันหอมแล้วแล้วเราทาไอ้ที่กลิ่นเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวเราลองเนื้อให้เขาดูปะ
นี่ชอบอันนี้ตัว body gel ของเขา
ลองพร้อมกันไหม
หนึ่งสองสาม
นี่นะคะทุกคนเจลเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวทาให้ดู อุ๊ยมันเย็น <laughs> มันเหมาะ
เย็นจริง
หอมมากของเราหอมสดชื่นแบบเป็นแตงโมคือเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆนะคือหอมโดยที่
แตงโมมาก อยากกินน้ำแตงโมอ่ะ
<laughs> อุ๊ยไปสยามกันไหม
ไปไหม
<laughs>
ถ้าเสร็จแล้วหอมสดชื่นมากเลยนะ
มันเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากนะคะรู้สึกดีมากๆแล้วก็
อุ้ยแต่มันก็แบบพอทาให้มันซึมไปแล้วมันก็ไม่ได้ผลไม้ขนาดนั้นมันเป็นแบบเบสที่แบบใช่
อุ้ยของเมันเป็นกลิ่นแบบติดผิวอะ ไม่แรงไม่แรงจนเกินไป
feel น้ำหอม feel น้ำหอมอ่อนๆอ่ะ
จริงด้วยแต่ของฉันแบบบีบมาเยอะมาก <laughs> แต่คือข้อดีของการที่มันเป็นเจลอ่ะมันจะไม่เป็นคราบกับแบบพวกเสื้อผ้าหรือกระเป๋าที่เราใช้แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่ามันชุ่มชื้นเพราะว่ามีคอลลาเจนเหมือนกันแล้วก็ไฮยาลูโรเนตเหมือนกันก็คือชุ่มชื้นถึง12 ชั่วโมง
เออเยอะจริง อันนี้จะฝาดฝาดกว่าแล้วอันเนี้ยตรงเนี้ย มันเหมือนมีอะไรเคลือบไว้เนาะอันนี้ทาแล้วมันจะเด้งเด้งกว่า
ใช่ มันจะมีความชุ่มชื้นนะคะ
แต่อันนี้จะแบบลื่นๆไป
อันนี้ก็สามารถทาครีมบำรุงได้เลยแบบหลังอาบน้ำนะคะเพราะว่าเวลาเราใช้ใช่ปะมันก็จะติดผิวมากกว่าเดิมจากปกติเราแบบมีครีมอาบน้ำแล้วที่มันเป็นกลิ่นนี้ปุ๊บแล้วเราก็ใช้ไปก็คือเขาออกมา
อืมใช่แต่อาบน้ำเสร็จก็ให้รีบทาครีมเพราะว่ามันจะแบบซึมดีที่สุดไหม
แม้ในผิวแห้ง แต่อันนี้มันดีมากเพราะว่ามันก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปพอหลังอาบน้ำเสร็จคือคนไทยอ่ะชอบสังเกตไหมแบบคนทั่วไปชอบคิดว่าการอาบน้ำอ่ะผิวมันต้องแห้งแบบเอียด
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งแบบนั้นมันไม่ดีต่อแบบ barrier มากๆเลยนะทุกคนอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
มันผิดนะทุกคนไอล้างผิวแล้วแบบเอียดเอียดคือแบบสะอาดแล้วไม่ใช่คือผิวเราอ่ะมันแบบโดนเสียดสีแล้วแบบเออ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะ ใช่ ใช่ผิวมันพัง แห้งด้วยสูญเสียน้ำแล้วก็ barrier ก็จะพัง
เออใช่การที่หน้าเอียดแปลว่าหน้าสูญเสียน้ำใช่ไหม่แล้วมันก็จะทำให้แบีบเออหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช มันไม่ด ข้อสุดท้ายนะคะ
อ่า <laughs> กลับมาเรื่องแปลงเพศแล้วเหรอ
กลับมาในเรื่องของแปลงเพศนะคะข้อสุดท้ายทุกคนต้องอยากรู้และฉันก็อยากรู้ เพราะฉันอะอยากจะแบบแก้ถือไม้สัมภาษณ์ก่อนเลย
พูดด้วยความรู้นะคะต้องมีไว้เยอะ
หลังใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ๆตอนนี้ตัดต่อต้องมีแฟลชแล้วนะแฟลชขึ้นอ่ะ
เมา
หลังใช้งานใช่ไหมก็ดี
ในแง่
ทุกแง่ พูดอย่างนี้เลยเรายังไงทำไมคะ
โอเคงั้นทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเราจะยกข้อเสียของแบบ Graft ของเราก่อนของเราคือ
อ่ะ
ไม่มีหล่อลื่นต้องใช้เจลซึ่งมันขัดแบบมีเซ็กกันแล้วแบบแม่ต้องเติมเจลอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแย่
อ่ะมัน แต่ฉันบอกเลยว่าฉันเคยมีครั้งหนึ่งที่ไม่ใช้เจลก็สามารถแบบปังมาล่ะ
คุณหมอกมล
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ใช้เจลเลย
พรุ่งนี้ค่ะ
<laughs> พรุ่งนี้บ่าย 2ค่ะเวลาเจอกันสวมเข้าไปเลยก็ได้คือตอนแรกมันจะเอียดหน่อยพอเข้าไปถึงตรง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
PPV อ่ะพอออกมาก็คือมีน้ำออกมาเลยน้ำหล่อลื่นโดยปาฏิหาริย์
อย่าโกหกเอาดีๆ
เป็นปาฏิหาริย์
อ่ะเดี๋ยวปิดกล้องอย่าโกหก
พูดจริง
มือกูจะแก้จริงๆนะ
แก้เลย
ไม่แล้วระหว่างลำไส้กับ PPV อ่ะยังมีคนแม่งเคลียร์ลำไส้มาอีกฉันปวดหัวมากเลยอ่ะ
ลำไส้เสี่ยงที่จะมีกลิ่นแต่ PPV ไม่มีกลิ่นแต่ว่ามีน้ำหล่อลื่นแล้วก็ต้องใส่ผ้าอนามัยนานหน่อยนานกว่าลำไส้
เราไปอ่านมาแต่ว่า PPV เนี่ยคือคนยังแปลงไม่เยอะเพราะว่าราคาสูงเป็นนวัตกรรมค่อนข้างที่ก็ยังใหม่อยู่แต่จริงๆมันก็มีมานานแล้วนะแต่ว่าก็ยังใหม่อยู่
มีมานานในต่างประเทศ
ประมาณนั้นนะคะทุกคนข้อดีของ PPV คือเขาบอกว่าเนี่ยคลิปที่เราแปะนั่นแหละก็คือเหมือนของผู้หญิงแทบจะ 100% ซึ่งถ้าลำไส้อ่ะมันเหมือนจริงแต่ว่าน้ำหล่อลื่นมันเยอะมากๆแล้วก็เรื่องกลิ่นก็มีหลายคนมีปัญหาเรื่องกลิ่นถ้าฉันจะมีแบบแฟนต่างประเทศแล้วฉันต้อง PPV รอดไหมวะหรือต้องโทรคุยกับหมอก่อนวะ
PPV ได้ PPV คือเหมือนลำไส้ทุกอย่างแต่ว่าได้อยู่แล้ว
<laughs> จริงอ่ะ
แต่ว่าเราบอกคุณหมอได้ว่าเราจะเอาความลึกเท่าไหร่จะเอาเท่าลำไส้ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเราตัดลำไส้เราไม่รู้ว่า body ของเรามันจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าไงแต่ถ้า PPV อ่ะเราก็บอกเขาเลยผนังหน้าท้องกูมีเท่านี้ตัวยิ่งตัวยาวยิ่งดีก็ตัดไปเลยแล้วก็เอามันหล่อเป็นแบบว่า
ก็จริง แล้วเขาได้พูดไหมว่ามีข้อเสียไหมเวลาเอาผนังช่องท้องมาใช้อะ
ไม่มี
จริงอ่ะไม่งั้นดีกว่าสิเพราะลำไส้มันแบบว่าโอ้โหมีปัญหายุ่งยากเนอะ
ใช่สิ ใช่ ใช่ไม่มีอันนี้ไม่มีผนังช่องท้องเป็นผนังที่แบบ texture คล้ายๆกับกระพุ้งแก้มก็ลองเอาลิ้นดันดู
อืม โอเค <laughs> แกเจอกันแน่
แต่มันเธอพูดมาสิว่ามีอะไรอีกแล้วที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับ
กลิ่น
อันนี้ไม่มีเลยดมได้
กลิ่น <laughs> เอาดีๆ
ดมได้เลยตอนนี้ไม่มีแล้ว
แบบกราฟอะทุกคนมันคือมันจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นแต่ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมแต่ว่าส่วนใหญ่อะเป็นซึ่งเราก็เป็น
แต่กลิ่นทุกคนมีอย่างน้อยก็เป็นกลิ่นฉี่
ใช่กลิ่นฉี่นี่ก็นี่เป็นกลิ่นเค็ม
ถ้าทั้งวัน อะมีกลิ่นฉี่ถามว่ามีไหมมีเพราะว่าบางห้างที่เราไปมันก็ไม่ได้มีสายฉีดมันแค่แบบ
แต่ว่าช่วงแรกฉันมีปัญหามากเลยแต่ช่วงนี้ดีขึ้นเพราะว่า dilation แล้วก็สวนล้างบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าใครไม่อยากมีกลิ่นก็ direction ช่วยได้จริงๆเพราะเวลา direction ออกมารูมันจะโบ๋ใช่ปะแล้วเหมือนมันมีเจลอะไรเงี้ยพอเอาแท่งโมออกมามันก็จะแบบเลือดแห้งอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยออกมาด้วยไอ้นี่กว่า
พวกเยื่อบุช่วง แต่ว่าคือยังไงก็คือที่สุดในเรื่องของเนี่ยหล่อลื่น
ในเรื่องของการมี
เซ็ก
พูดไปเลย
มันคือมันตอบโจทย์อะทุกคนคือเหมือนเป็นคลิปสัมภาษณ์มันมากกว่านะไม่ก็คือ แล้วผู้ชายได้บอกไหมว่ารู้สึกยังไงหรือพูดได้ไหมพูดได้ไหมเอาดี
ผู้ชายบอกว่า พูดได้ผู้ชายบอกว่าเหมือนแบบว่า 98% อะทั้งภายนอกและภายในเพราะว่านี่แหวกดูก็ไม่มีแผลอะไรเลยแผลภายนอกก็คือแล้วแต่แต่ละคนว่ารูปร่างเราชอบแบบไหน
ๆอืม อ่า มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกคน
ใช่ผู้หญิงก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเช่นเปเปอร์อาจจะชอบให้แบบตรงกลางมันแบบเล็กลงมานิดนึงไม่ได้ชอบให้แบบมันมีแบบอวัยวะเพศแบบฉันตอนเนี้ยในของผู้หญิงก็มีแบบนั้นที่แบบไออันนั้นมันออกมาใหญ่นิดนึงแต่ว่าเราอะชอบแบบ
อืม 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 อ่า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  คริสตอริส
อาจจะแบบให้มันวึบลงไปแบบว่าให้อาจจะต้องแหวกแบบว่าเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ให้มันดูลึกลับน่าค้นหาอะไรแบบนี้
อืมให้มันกลบ อ่า feel แบบว่าต้องแหวกจริง
แต่เราอาจจะผิดเองที่เราไม่ได้บีฟคุณหมอตั้งแต่แรกเราบอกเอาแบบไหนก็ได้แค่แบบว่าให้มันแบบว่าไม่ได้ดูแย่อะไรแบบนี้ใช่แล้วก็ไม่ได้บีฟตั้งแต่ตอนแรกแต่เจนิสบีฟเห็นไหมมันสวยเลย
ใช่ ไม่เหมือนกันเลย งั้น จริงของเจนิสทุกคนของเจนิสคือแบบดี
ใช่ เห็นไหมล่ะ
งั้นเราเตียงคู่ <laughs> แกแก้ภายนอก
อันนี้ตกแต่งอันนี้ทำแบบว่าข้างในใหม่นะ
แล้วก็แก้ข้างนอกด้วยเออแล้วทีนี้เราจะรอบนี้เราวาดรูปไหมหารูปไหม reference
เอางี้นะอุ้ยพูดได้ไงอะ
ปิดกล้องก่อนนะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
หมอได้บอกไหมว่าตัวเยื่อบุช่องท้องมันบีบ
บีบรัด
แกการบีบรัดคือของชะนี
ได้
100% เลยนะใช่เพราะว่าช่องคลอดของผู้หญิงมันจะมีการบีบรัด
แต่ข้างหลังก็บีบรัดได้นะ
แต่ว่าเราอยากมีไว้ข้างหน้าไงเออ
นึกออกคือถ้ามีทวารหนักมันก็แบบสุขอนามัยด้วยหนึ่ง
จริงเออจริงอะนะเรื่องจริงแต่ว่าจริงๆแล้วอะเซ็กทางข้างหลังมันไม่ได้ผิดนะทุกคน
ไม่ได้ผิด
แล้วมันก็ฟินด้วย
ใช่ก็มีได้แต่ว่ารักษาความสะอาดแค่นั้นแหละคือถ้ารักษาความสะอาดแบบล้างดีๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังนั่นแหละระวังแบบมีลี่คู่ออกมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรคือถ้าเรามั่นใจไม่มีแล้วก็สบาย
อืม ใช่ โอเค
feel ของเราได้หมด
อืมเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปวันนี้แบบตอบ
นึกออกไหม
เอาดีๆได้ใช่ไหมลงได้ถ้าตรงไหน้ไม่ได้บอกได้เลยเดี๋ยวจะคัดออกก่อน
ได ได้
เพราะว่าด้วยความที่น้องเองก็ไม่ใช่สาวแบบเปิดเผยเหมือนอย่างดิฉัน
ฉันไม่เคยผ่านมือชายเลยเมื่อกี้คือการแสดง
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามน้องเปเปอร์ด้วยนะคะ
ได้นะคะช่องชื่อครีมนะคะแล้วก็ IG ด้วย
แล้วก็สำหรับใครจะซื้อสิเราต้องฝากสินค้าเรานะคะก็คือ คิวเพจ นะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อก็สามารถไปซื้อที่ช็อปได้เลยเนาะทั่วประเทศเยอะมากๆนะคะแล้วก็ลองดูช่องทางออนไลน์นะคะของเขาก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะ
พนักงานคิวเพก็น่ารักเนาะวันนั้นที่เราไปหาเนี่ย
เฮ้ยดีดีดีเพราะว่าเราก็ใช้โลชั่นตลอดอยู่แล้วโอเค
ใช่แต่อันนี้เป็นตัวใหม่เท่านั้นเองนะคะ
อือหือบ๊ายบายค่ะ
See ya.
คิโรโซ